ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เทศน์ ให้ฟังเบิดแล้วเด้ แต่บ่เว้าของเก่า ไม่ใช่เลยก็ เว้าแต่ของเก่าน่ะ โยมภาคกลางก็มีบ่อยู่นี่ มีอยู่บ่หรือมีลาว หรือมีแต่ลาวเดือกอยู่นี่ มีบ่ ฮะ วันนี้พวกเราทั้งหลายได้มา บำเพ็ญบารมีมาบวช เนคขมมะ มารักษาพรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์จรรยามารยาท มันเป็นศีลของพรหม เพศตรงกันข้าม จะรับของ ต่อมือกันไม่ได้ พรหมจรรย์มันจะเศร้าหมองหรือมันขาด สำหรับการบวชนี่แปลว่าบวช รักษาศีลแปด เรียกว่า เป็นศีลของพรหมจรรย์เป็นศีลของพรหม เพราะฉะนั้นรักษาศีลห้า ร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่า รักษา ศีลแปดครั้งเดียว อานิสงส์มันต่างกัน รักษาศีลแปดร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่ารักษาศีลสิบครั้งหนึ่ง รักษาศีลสิบร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่ารักษาศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ดครั้งหนึ่ง มันด้วยลำดับอานิสงส์ของการรักษาปฏิบัติแต่ว่าสิ่งนี้ โดยส่วนมาก คนมันไม่เข้าใจเรื่องของศีล คำที่ว่ารักษารักษาศีลก็คือรักษาจิตใจตนเองนั่นแหละ รักษาจิตใจกับรักษาศีลก็รักษาอันเดียวกันแต่ว่าศีลนี่ ถ้าไม่รักษาศีลจะไม่มี อยู่ภายในดวงจิตดวงใจ มันจะเป็นใจว่างๆใจว่างๆใจเฝ้าเฉยๆไม่มีอะไรอยู่นั่น ถ้ารักษาศีล แต่เมื่อรักษาศีลนี่รักษาศีลนี่รักษาให้มันเป็นอะไร ก็รักษาให้มันเป็นศีล อะไรละมันเป็นศีลที่นี่ ก็จิตใจผู้รักษานั่นแหละจะจะเป็นศีล เมื่อจะเมื่อจิตใจเป็นศีลแล้ว จิตใจก็จะเป็นธรรม เมื่อจิตใจเป็นธรรมแล้ว จิตใจมันจะเกิดเมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่นปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขามีความสุขกายสบายใจ ไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นนี่มิจะปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขามีความสุขกายสบายใจ เมื่อจิตใจเข้าไปถึงศีลถึงธรรมจริงๆนั่นละ จิตใจมันจะอ่อน จิตใจมันจะ เกิดสลดสังเวชมันจะระลึกนึกถึงคุณของบิดามารดาในขณะนั้น นี่ถ้าจิตใจเข้าไปถึงศีลถึงธรรมจริงๆเพราะว่าศีลกับธรรม มันอันเดียวกัน ธรรมกับศีลก็อันเดียวกันศีลกับจิตใจก็อันเดียวกันจิตใจกับศีลก็อันเดียวกันนี่ถ้ามันเป็นศีลจริงๆแล้ว ศีลห้า ถ้าจิตใจมันเป็นศีลเป็นธรรมจริงๆแล้วนั่นมันก็มีศีลตัวเดียว คืออะไรก็คือจิตใจนี่แหละเป็นศีล มีศีลตัวเดียวถ้ามันเป็นศีลจริงๆศีลห้าก็ตัวเดียว ศีลแปดก็ตัวเดียวศีลสิบก็ตัวเดียวศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ตัวเดียว นี่ถ้ามันรวมกันได้เหมือนกับแห แหมันมีกี่ตาตามันกี่ตามันนับไม่ได้ที่เขาไปทอด แหนั่นมันมีมันจะมีจอมเดียวจอมเดียวหมายถึงดวงจิตดวงใจของพวกเราทุกคนมันกระจัดกระจายอยู่เมื่อมันกระจัดกระจายอยู่ท่านจะขยายออกไปให้รักษารอบ ให้มันสั้นเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามาสั้นเข้ามาสั้นเข้ามาให้มันรวมอยู่ที่จุดเดียวคือดวงจิตดวงใจนี่เพราะฉะนั้นละสรุปได้ว่า ของดีที่สุดในโลกนี่ คือจิตใจของใครของเราให้รู้จัก ตนของตนโดยส่วนมากคนมันมันไม่เข้าใจไม่รู้สึก เกิดมาทั้งชาติตั้งแต่วันเกิดมาจนถึงปัจจุบันไม่เคยระลึกนึกถึงตนของตนแล้วไม่เคยระลึกนึกถึง พุทโธข้างเดียวก็ยังไม่ได้ เกิดขึ้นมาเป่าประโยชน์เฉยๆมันก็ได้กลายเป็นว่าตโมตมะปรายโนมืดมาแล้วก็มืดไปอีก มันไม่เป็นตโมโชติปรายโนเพราะเพราะฉะนั้นเมื่อเราตื่นแล้วให้พากันรักษาปฏิบัติให้มันให้มันสว่างไปให้มันมืดไปให้มันเป็นตโมโซตโมโชติปรายโนมืดมาแล้วให้ให้มันสว่างไป หรือจะให้มันเป็นโชติโชติปรายโนสว่างมาแล้วสว่างไปเพราะฉะนั้นให้เข้าใจรักษาของใครของเรา ถ้าไม่รักษา ไม่มีไม่รักษาศีลจิตใจไม่มีศีลไม่มีธรรมนี่อันนี้มันไม่มีสิ่งที่จะไปกันไม่ให้ไปตกนรกนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นท่านจะให้รักษาศีลให้ให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างน้อยที่สุดคือศีลห้านี่เพราะฉะนั้นละที่นี่ถ้าผู้ประมาทไม่เอาใจใส่ มันจะตรงกันข้าม มันจะเร็วที่สุดถ้ามันเร็วที่สุดแล้วที่นี่ เมื่อแตกตายทำลายขันธ์ลงไปอ่ะ กรรมชั่วน่ะมันจะผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำเลยให้ระวัง นะภูมิที่ต่ำไปเกิดที่ไหนภูมิที่ต่ำไปเกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจมันไม่ดีเพราะฉะนั้นให้พวกเรารักษาเอาไว้อาคังฐานังมนุษย์เสียสู่มนุษย์มีฐานะอันเลิศ นังน้อยที่สุดต่ำที่สุดขันมันย้อนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดิมมันก็ยังดีดีกว่ามันจะไปเกิดเป็นไปเกิดเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจนั่นเพราะฉะนั้นให้ พากันสำเนียกท่า ผู้ยังไม่ปฏิบัติให้มันถูกต้องให้พากันรักษาปฏิบัติให้มันถูกให้ให้มันถูกมันต้อง ที่นี่ ที่พวกเราเอาที่พระพุทธเจ้ามาสอนพวกเราเนี่ยที่กล่าวว่าก่อนจะรับก่อนจะรับศีล ก็นะตั้งนะโมก่อนเนี่ย ทุกอย่างต้องนะโมนะโมมันก็แปลได้สองอย่างอย่างนี้ก็นะโมแปลความนอบน้อมนอบน้อมไป นอบน้อมเข้าไปสู่อะไร นะโมนี่ พระพุทธเจ้าสอนอยากให้พวกเราเนี่ยรู้จัก ความจริงบิดามารดาของพวกเราอยู่ที่ไหน นี่มารดาที่พระเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะหมายถึงคุณของมารดาของพวกเราทุกคนคือธาตุน้ำอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายของพวกเราทุกคน น้ำดีน้ำเสด็จน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำข้นน้ำลายน้ำมูดน้ำขี้ข้อน้ำมูดนี่คือนี่เป็นสมบัติของมารดาของพวกเราทุกคนเป็นคุณของมารดา คุณของบิดาคือโมคือธาตุดิน ธาตุดินอยู่ตรงไหนธาตุดินก็คือผมขนเล็บฟันหนังเยื่อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตะปอดไส้น้อยไส้ใหญ่หันใหม่หันเก่านี่คือธาตุดินเป็นสมบัติของบิดา เพราะฉะนั้นเรียกว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตหมายถึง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 คุณพระพุทธเจ้าหรือหมายถึงพระพุทธเจ้า อะระหะโตท่านเป็นพระอรหันต์สัมมาท่านตรัสรู้ชอบแล้วสัมพุทธัสสะทัศนะท่านเห็นชอบแล้วท่านเห็นอะไรท่านเห็นของจริงของจริงคืออะไรของจริงคือทุกข์หนึ่ง และก็สมุทัยเหตุทุกข์เกิดที่หนึ่งนิโรธคือความดับทุกข์ที่หนึ่งนี่คือของจริง ของจริงของพระอริยเจ้าหรือของพระพุทธเจ้านี่ของจริงคือจริงทุกข์เพราะฉะนั้น ผู้ที่ท่าน พ้นจากทุกข์ไปได้เพราะท่านรู้ทุกข์เห็นทุกข์มาก เห็นเห็นมากถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน เห็นเห็นทุกข์เห็นมาก จะไม่เต็มเต็มเต็มไม่เต็มที่ไหนน่ะมันก็เต็มที่ดวงจิตดวงใจน่ะไม่เต็มที่นี่ก็ ตัวสมุทัยตัวเหตุทุกเกิดก็เต็มเหมือนกันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเหมือนกันไม่เต็ม อะไรตัวสมุทัยมันอยู่ที่ไหนสมุทัยตัวตัวเหตุให้ทุกเกิด ตัวสมุทัยตัวเหตุให้ทุกเกิดกันนั่งอยู่นี่นะธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนั่งบวกกันอยู่นี่นั่งอยู่นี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 ่ตัวสมุทัยตัวเหตุทุกเกิดพร้อมตัดพร้อมทั้งจิตใจเข้าไปยึดหลงเข้าไปยึดไปถือนี่ ตัวทุกข์ ที่นี่ผู้ที่รับทุกข์รับทุกข์คือจิตใจเนี่ยส่วนร่างกายเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรหรอกสมมติว่าร่างกายมันไปกระทบของแข็ง ไปโดนของแข็งแขนหักขาหักแขนเขาก็ไม่รู้จักเจ็บจักปวดขาเขาไม่รู้จักเจ็บจักปวดมันปวดอยู่ที่ไหนมันจิตใจมันเป็นผู้เจ็บผู้ปวดนั่นเพราะฉะนั้นจึงว่าสรุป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 แล้ว มันเป็นรวมที่ดวงจิตดวงใจจุดเดียวมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์เพราะฉะนั้นฉันมาให้มาพิจารณามาดูทั้งทั้งทั้งตัวทุกข์ทั้งตัวเหตุทุกข์ให้มันถึงจิตถึงใจจริงๆให้มันเต็มให้มันให้มันเต็มเต็มที่ไหนเต็มดวงจิตดวงใจอันเดิมเลย พอไปกันนิโรธคือความดับทุกข์นิโรธเมื่อมันเมื่อมันดับทุกข์สงบลงไปก็ดักหมื่นดักแสนหลักหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเหมือนกันเมื่อเท่ากันตุ่มสามตุ่มนี่ถ้ามันเต็มเต็มทั้งสามตุ่มนี่มันจะหายบัน หายอยากจะอยากได้เป็นอะไรจะมีอะไรอีกจะได้จะได้อะไรอีกนั่นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราสรุปเลยว่าของดีที่สุดในโลกคือจิตใจของใครของเรา ของทุกคนนั่นแหละมีสิทธิ์มีส่วนทุกคนเราพวกเราเป็นฆราวาสญาติ ฆราวาสญาติโยมก็รู้ได้เห็นได้เหมือนกันก็คือทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจเรียกว่าทุกข์นั่นความอ๋อ มันเห็นได้ทุกคนเพราะฉะนั้นนี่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 เรียกว่าของจริง ของจริงคือทุกข์ดังเหตุให้ทุกข์เกิดนิโรธคือความดับทุกข์ดับที่ไหนมันก็ดับที่มันเกิดมันเกิดที่ไหนมันก็เกิดที่จิตที่ใจกับเกิดที่ร่างกายนี่เพราะฉะนั้นละ ถ้าควรไม่ ถ้ามันยังไม่รู้ก็ ก็ให้พากันกำหนดรู้ กำหนดรู้ ไม่ไม่มีการไม่มีเวลากับกับกำกำหนดรู้ได้ทุกขณะจิตถ้ามีสติระลึกรู้ตัวสตินี่แหละให้มันเต็มถ้าถ้าเมื่อสติมันเต็ม ปัญญามันก็จะเต็มเหมือนกัน มันไม่มีอะไรหรอกพวกเนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นนี่มันเกิดเกิดดับมันเกิดขึ้นจากที่ไหนมัน มันก็เกิดขึ้นจากอายตอายตนะที่ต่อเนี่ย ที่ต่อที่จะมันจะเกิดบุญเกิดบาปมันเกิดเกิดขึ้นจากมันเกิดขึ้นจากจากที่ไหน มันเกิดขึ้นจากอายตนะตากับรูปหูกับเสียงดังกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับสัมผัสมโนกับจิตใจมันเกิดขึ้นที่นี่ทั้ง ตาก็ทำให้เกิดบุญเกิดบาป หูก็ทำให้เกิดบุญเกิดบาป จมูกทำให้เกิดบุญเกิดบาป ลิ้นทำให้เกิดบุญเกิดบาป กายทำให้เกิดบุญเกิดบาปมโนคือจิตใจทำให้เกิดบุญเกิดบาปมันเกิดที่นี่มันเกิดที่นี่มันก็ดับลงที่นี่เมื่อมันดับแล้วเมื่อมันดับจริงๆ ใครได้จะเป็นผู้รู้ก็ผู้ ผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองของใครของเรามันมันเกิดหรือมันไม่เกิดมันมีหรือมันไม่มีเราก็จะรู้เองเห็นเองของเราของใครของเราเพราะฉะนั้นละ อย่ามองข้ามตนเองแล้วก็อย่าไปดูถูกตนเองเลยว่าเรานี่เป็นฆราวาสญาติโยมไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราเรารู้ได้เหมือนกันทำมันเดียวกันสุขทุกข์ก็เกิดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้มันเกิดมากๆมันจะได้ มันจะได้ย้อนเข้าไปหาต้นตอมันตัวตัวเหตุตัวมันเกิดเมื่อรู้ว่าตัวตัวเหตุตัวปัจจัยตัวทำให้เหตุเกิดจิตใจมันจะได้ปล่อยได้บางถ้ามันปล่อยไม่บางตัวเหตุตัวปัจจัยมันไม่มีเมื่อไม่มีเหตุปัจจัยมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นละเรามีสิทธิ์มีส่วนจะรู้ได้เห็นได้เหมือนกัน โดยสมมติมันไม่เข้าใจว่า ของดีที่สุดไปหาของภายนอกของเขาสมบัติ ของอย่างอื่นภายนอกเป็นของดีสรุปเดียวของดีที่สุดคือจิตใจของตนของใครของเราถ้ารักษาปฏิบัตินั่นละ ให้พากันทำความเข้าใจที่นี่ธาตุทั้งสี่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนบัด ธาตุทั้งสี่ก็มีธาตุดินธาตุธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุไฟอยู่ไหนไฟในกายเหี่ยวอบอุ่นไฟในกายทรุดโทรมไฟในกายกระวนกระวายไฟเผาอาหารให้ย่อยธาตุลมลมพัดขึ้นเบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าไปถึงศีรษะลมพัดลงมือล่างลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าออก นี่มีหมดโลกนี่หลวงปู่ว่าไม่มีของสี่อย่างเท่านี้หรอกนั่นสมมติเรียกเฉยๆหรอก แล้วของสี่อย่างนี่ก็ที่มองเห็นด้วยตาเราธรรมดามีแต่น้ำกับดินสองอย่างไฟความร้อนก็ไม่มีตัวมีตน ลมหายใจเข้าออกก็ไม่ตัวมีตนไม่เป็นนามธรรมไฟก็เป็นนามธรรมลมก็เป็นนามธรรมจิตใจของพวกเราก็ไม่จุมไม่มีตัวมีตนเหมือนกันเป็นนามธรรมเหมือนกันนั่น ก้อนสกลกายตัวนี่มันเป็นก้อนธาตุธาตุอะไรก็ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอันเดิมนี่ละ หมดโลกนี่มีของเท่านี้มีเท่านี้ละมันไม่มากหรอกนอกนั้นสมมติเรียกเฉยๆหรอกข้าวเมล็ดเดียวกับสี่ธาตุ ใบไม้ใบเดียวกับสี่ธาตุต้นไม้ตัวเดียวกับสี่ธาตุเท่ากัน แม่แม้กระทั่งน้ำมหาสมุทรทะเลก็มีมีเท่ากันนี่ละ มีมีสี่ธาตุเท่านี้มีดินมีน้ำมีไฟมีลมนี่ถ้าถ้าไฟมันมากเกินไปร้อน มันก็จะมันก็จะทำให้ น้ำมันแห้งเพราะนั้นมันจะพอดีพอดีกันสมดุลกันทุกกันเหมือนกับร่างกายของเราที่นี่ร่างกายของเรากับน้ำมหาสมุทรก็มันก็อันเดียวกันเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันย้อนเข้ามา สั้นเข้ามามันมีแต่อยู่ในเฉพาะร่างกายของเรา ที่นี่พอพอไฟมันพอไฟมันมากก็มันก็มาเผาเผา เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อไฟมันเผาธาตุธาตุน้ำมันแห้งแล้วเนี่ยตรงนี้ที่ที่เรียกว่ามันมันตาย มันตายหรือมันตายถึงเรียกหรือไม่เรียกหรือถ้าสมมติเรียกหรือไม่เรียกเขาแตกไปในธรรมชาติของเขาที่ไม่เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นขึ้นมาแล้วมันมีมีความเกิดเกิดขึ้นมีความแปรปรวนในทางกรรมนะแปรปรวนในท่ามกลางและก็แตกสลายในที่สุด ทำไมมันจะเป็นอย่างนี้เพราะธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้มันมีความเกิดมันก็มีความดับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา ทั้งทั้งภายในทั้งภายนอกทั้งภายในคือดวงจิตดวงใจทั้งภายนอกคือคือร่างกาย นั่น มันเกิดแล้วมันดับของมันมันไม่เที่ยงมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงท่านว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันไม่สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เป็นทุกข์ ตรงนี้ให้เข้าใจเลย ถ้าขึ้นชื่อว่าทุกข์มันไม่ใช่ตนแล้ว ถ้ามีแต่ตนมีมีแต่ตนของตนจริงๆนะมันจะไม่มีอะไรอยู่ในนั้น ไม่มีทั้งสุขไม่มีทั้งทุกข์ เนี่ยเนี่ยให้เข้าใจนี่เพราะฉะนั้น หลวงปู่ที่สรุปได้ว่าของดีที่สุดมันอยู่ตรงนี้อยู่ในจิตใจของใครของเราของพวกเราทุกคนมีศีลมีส่วน ด้วยกันหมดทุกคนเพราะฉะนั้นละให้พากันพากันทำความเข้าใจเมื่อรู้แล้วเห็นแล้วรู้แล้ว ถ้ารู้แล้ว ท่านว่าพระพุทธศาสนาพุทธะก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ใครจะเป็นผู้รู้ใครจะเป็นผู้ตื่นใครจะเป็นผู้เบิกบาน ใครจะเป็นผู้รู้ก็ผู้ปฏิบัติจะเป็นผู้รู้ใครจะเป็นผู้ตื่นก็ผู้ผู้ปฏิบัติจะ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 เป็นเป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน นั่น อันที่ว่าพุทธะเป็นว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้วางพุทธศาสนาศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มันก็ย่นรวมเข้ามาอยู่ที่กายที่ใจของพวกเราทุกคนเนี่ยท่านไม่สอนจิตสอนใจเนี่ยมันท่านไม่ได้สอนร่างกายสอนจิตสอนใจสอนสุดท้ายปลายทางจริงๆ เจตนาของพระพุทธเจ้ามาสอนพวกเราทั้งหลายสัตว์โลกทั้งหลายท่านอยากให้พากันพากันอยู่ในการเกิดถ้าเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นท่านจะมาเรียงพระสูตรไว้ให้พวกเราสวดธรรมเศร้าซาติปีดุขาสลาปีทุขาพยาปีทุขามรณะปีดุขังโสกบาริเดวะดุขโดมนัสสุปยาสปีดุขาอปเยหิสปยุโกดุโคยัมปิสังนาราปฏิตัมปีดุขังสังคิเตนะปัญจุปดานะคันธาดุขาอีรังโคปนาภิกขเวดุขสมุทโยอริยสัจจังคำที่ว่าดุขัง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 มิแต่ทุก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 ทั้งนั้นล่ะแต่มันก็ไม่เห็น ทำไมมันจะไม่เห็นกิเลสมันไม่ให้รู้มันไม่ให้ดู มันรีบปิดรีบปิดปิดบังไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นเลยมันกลัวมันจะไม่ได้ย้อนกลับมาเกิดอีกนี่นะตัวกิเลสอะไรได้เป็นตัวกิเลสก็ตัวอุปทานความยึดมั่นถือมั่นและก็ตัวสมมุตินี่แหละใครจะเป็นใครเป็นผู้สมมุติกับจิตใจเป็นผู้สมมุติใครนั่นนั่นนั่น กิเลสกับจิตใจกันเดียวกันนะกิเลสกับจิตใจกันเดียวกัน กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดหลวงปู่ว่า มันไม่ใช่พันห้ามันล้านห้าหรือมากกว่านั้นอันกิเลสแต่ว่า ตัณหาร้อยแปดตัณหาตัณหามัน ร้อยแปดมันมีอายตนะที่ต่อเนี่ยตากับรูปหูกับเสียงนั่นกับกลิ่นนี่กับรสกายกับสัมผัสนี่นี่อายตนะ สิบสองนี่ รวมกันเป็นสิบสองมันก็มาซักอดีตสิบสอง อนาคตสิบสองปัจจุบันสิบสองก็เลยเป็นสิบสองสิบสองสามเป็นสามสิบหกมาซักอดีตอนาคตปัจจุบันนี่ นี่ครับตัณหาร้อยแปดมันอยู่ที่นี่ ตัณหาคืออะไรตัณหาคือความอยากทำไมมันจึงอยากมันหิวทำไมมันจึงหิวก็เพราะจิตใจมันไม่เต็มมันหิวมันสงสัยมันทุกข์อยู่ตลอดเวลา นั่งกระทุกนอนกระทุกยืนกระทึก สารพัดเปลี่ยนอริบททุกทุกขณะ ทำไมไม่จะเปลี่ยนก็เพราะมันทุกข์เพราะฉะนั้นทุกข์ท่านตัวทุกข์ท่านทุกข์ท่านบอกท่านสั่งว่าทุกข์ควรกำหนดรู้นั่นสมุทัยควรละควรปล่อยควรวางควรสลัดตัดทิ้ง นิโรธควรทำควรทำให้แจ้งนิโรธกับนิโรธเนี่ยอันเดียวกันนะทำมันเห็นจริงๆเพราะฉะนั้นละอย่าไปสงสัย บางคนเราไปสอนกันนี่เลยนะว่าพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าเข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้วหมดมรรคหมดผลมันไม่รู้จักมรรคมรรคก็คือหนทางก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นศีลสมาธิปัญญามรรคทั้งแปดมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาสัมมาสัมมานี่แปลว่าสอบสอบสอบมันถูกกับศีล ศีลมรรคทั้งแปดถ้าย่นมาให้มันสั้นเข้ามาก็มี มีสามมีศีลและก็สมาธิปัญญา อาศีลศีลอยู่ที่ไหนความรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยชื่อว่าศีลความรักษาจิตใจให้ตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญากองสังขารอยู่ที่ไหนกองสังขารนี่นั่งอยู่นี่นั่งเขาเมาขี้มิ้วนี่นี่นี่กองสังขารรู้ทั้งภายนอกรู้ทั้งภายในความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญาเพราะว่า เพราะนั้นแสดงว่าศีลอันใดที่นี่ศีลอันใดสมาธิอันนั้นสมาธิอันใด ปัญญาอันนั้นปัญญาอันใดวิมุตติอันนั้นวิมุตติก็คือความหลุดพ้นพ้นไปที่ไหนก็พ้นจากอาทิเดิมนี่แหละพ้นพ้นไปจากกายพ้นไปจากจิตของตนนี่แหละท่านนั่นนี่ มันมันมันไม่ได้ไปพ้นอยู่ในท้องฟ้าอากาศ ที่ที่พวกเราพากันพากันปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานพระนิพพานก็คือนิพพิทาความเบื่อเบื่ออะไรที่นี่เบื่อร่างกายตนเองเนี่ยว่ามันเจ็บมันปวดว่ามันเป็นทุกข์เบื่อจิตใจตรงตนเองเนี่ยว่ามันหลงมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายเมื่อมันเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดยินดีเมื่อมันคลายความกำหนัดยินดีจิตมันก็พ้นเท่านั้นนั่นแล้วจึงว่า อ่านี่อันอยู่ในอธิตาปริยาย อธิตาปริยายสูตรเมื่อเมื่อท่านฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอธิตาปริยายสูตรชนีสามพี่น้อง จักขุสมิงปีนิบินติ จักขุก็คือตาเบื่อหน่ายที่ตานิบินติคือนิพินี่คือนิพิทาความเบื่อเนี่ยจักขุจักขุสมิงปีนิบินติ รูเปทุปีนิบินติจักขุวิญญาณปีนิบินติจักขุสัมเพสปีสัมเพสิปีนิบินติยัมปินังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปสติเวรานิตังสุขังวาดุขังวาดุขมาสุขังวาตัสมิปีนิบินติ ไปถึงวิญญาณสุดท้ายอืมอืมนั่น วิญญาณันสมิงปีนิบินติ ธัมเมสุปีนิบินติมโนวิญญาณปีนิบินติมโนสัมผัสสิปีนิบินติยัมปิดังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปสติเวรานิตังสุขังวาดุขังวาดุขมาสุขังวาตัสมิปีนิบินตินิบินดังวิเลจติวิรากาวิมุตติวิมุตตสมิวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาสาติวุจิตังพรหมจาริยังกตังกรณียังนาปรังอิสายติปัสสนติติ นั่นเห็นบ่มันเบื่อได้ใกล้ความกำหนัดดีพระพุทธเจ้า เทศจบลงสดินสามพี่น้องพระอรหันต์บังเกิดขึ้นพันสามองค์ นั่นเห็นบ่ ผู้ผู้ผู้ ผู้พี่ชายมีบริวาร แต่เดี๋ยวก่อน
สามร้อย
ฮะ
สามร้อย
ไม่ใช่เลย
น้อง
สี่ร้อย สี่ร้อย พี่ชายสี่ร้อย อันน้องชายสองคนคนละสามร้อย สองคนคน คน คนละคนละสามร้อยรวมแล้วมันก็เป็นหกหกหก เป็นเป็นหกร้อยบวกแล้วก็เอาสี่ร้อยมาบวกใส่มันก็เป็นพันหนึ่งพอดี พันสามองค์กับอาจารย์ที่บันอาจารย์สามคนพันสามองค์ในสมเด็จพระอรหันต์ครั้งเดียว พวกเราก็เหมือนกันแหละ เนี่ย แล้วคราวนี้พวกที่เป็นฆราวาส ปฏิบัติ รู้ธรรมเห็นธรรมได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นฆราวาสเหมือนพวกเรานี่ก็มีนางกุมทนเกสีผู้หนึ่งนี่ แล้วก็นางปตาสลานผู้หนึ่งที่ที่ที่